เอ้ย yo what's up สำหรับวันนี้ผม BBQ Gamer ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงการฟื้นฟู เอช พี ในพื้นที่ในโซนที่ทำคะแนนของเรานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเบสิกพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับ ที่ทุกคนที่เล่นเกมนี้ต้องรู้นะครับ บริเวณที่เป็นห่วงของเราเนี่ยมันจะฟื้นฟู เอช พี ให้เราได้นะครับ มันมีทั้งหมด สาม ห่วงด้วยกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นฐานในสุดของเรานะครับ ฟื้นฟูได้ สี่ จุดนะ โดยแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นฟู เอช พี เนี่ยที่ต่างระดับกันออกไปนะครับ จุดแรกก็จะน้อยสุดนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งฐานของเราข้างในสุดเนี่ยมันจะฟื้นฟู เอช พี ได้มากกว่าห่วงอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มได้ไวกว่าด้วยนะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูโซนทำแต้มหรือว่าห่วงแรกของเรานะครับ เรามาดูกันครับว่ามันจะฟื้นฟู เอช พี ให้เราเท่าไหร่นะฮะ สองร้อยครับผม ครั้งละ สองร้อย นะ ถ้าเราอยู่ในวงในห่วงนี้นะครับ ต่อมาในห่วงที่สองนะครับ ห่วงถัดมาแน่นอนว่าจะฟื้นฟู เอช พี ให้เรามากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเท่าไหร่ฮะ สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในห่วงที่สามต่อนะครับ ขอลดเลือดแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เลือดก็พอประมาณนะครับ ห่วงที่สามเนี่ยอยู่หน้าฐานของเราเลยนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะฟื้นฟู เอช พี ให้เราเท่าไหร่นะฮะ หกร้อย นะครับผม คือแต่ละห่วงเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูให้เพิ่มขึ้นไปทีละ สองร้อย สองร้อย นะครับ จาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย แล้วก็มา หกร้อย นะครับ และอันสุดท้ายที่สามารถฟื้นฟูให้เราได้ก็คือฐานของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูกันสิ นี่ในวงนี้นะครับ มันจะฟื้นฟูให้เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ คือมันเพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยสอง แต่ว่าผมคิดเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะครับ เป็น หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนๆไปนะ เรียงจากห่วงแรกเลยนะครับ สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับทีนี้เนี่ยการฟื้นฟู เอช พี ในโซนทำแต้มของเรานะครับ มันจะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับ คือตรงนี้ผมก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันนะ ก็เลยจะนำความรู้นี้มาบอกทุกๆคนให้ทราบกันนะครับ เราอยากเห็นทุกๆคนเนี่ยเก่งไปเหมือนๆกันพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ การฟื้นฟูอย่างแรกก็คือเราอยู่ในวงนี้นะครับ อ่า มันก็จะเพิ่ม เอช พี ให้เราเรื่อยๆนะครับ สองร้อย สองร้อย นะ อันนี้ผมก็พูดถึงห่วงแรกนะครับ เพิ่ม สองร้อย แล้วก็เป็นเบสิกพื้นฐานเลยของการฟื้นฟูนะครับ คืออยู่ในวงนั่นเองนะ และทริคในวันนี้ที่มันทำให้ฟื้นฟู เอช พี ได้เร็วกว่าแบบปกติ นั่นก็คือเราจะต้องฟื้นฟูแบบนี้ครับ วิ่งเข้าวิ่งออกระหว่างห่วงนี้นะครับ ให้เลือดเด้งแล้วก็ออกมา เลือดเด้งออกมาแบบนี้ครับ มันจะประหยัดเวลากว่าการที่เราอยู่นิ่งๆในห่วงแบบนี้นะ แต่ถ้าผมแค่ทำให้ดูแบบนี้มันก็คงจะมองไม่ออกนะครับ ว่ามันจะต่างมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่อย่างนั้นก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูวิดีโอการเปรียบเทียบที่ผมได้ทำขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าการฟื้นฟูแบบปกติอยู่ในวง แล้วก็การวิ่งวนเข้าออกเนี่ยแบบไหนมันจะฟื้นฟูได้เร็วกว่านะครับ แบบวิ่งวนมันจะฟื้นฟูได้เร็วกว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ถ้าหากใครที่ดูไม่ทันเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ซึ่งผมได้จับเวลาไว้ตั้งแต่การเด้งเลือดครั้งแรกจนถึงการที่ เอช พี เราเต็มนะครับผมมันจะมีเวลาหยุดเอาไว้นะ ส่วนใครที่ขี้เกียจดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะ ห่วงที่หนึ่งนะครับ การยืนอยู่นิ่งๆหรือว่าอยู่ในวงกลมปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ดจุดเก้าห้าศูนย์ วินาทีนะครับ ส่วนการวิ่งวนเข้าออกเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์หนึ่งห้า วินาทีนะครับถัดมาในห่วงที่สองเลยนะ ถ้าเรายืนอยู่ปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งหมด แปดจุดสามห้าศูนย์ วินาทีนะครับ ส่วนการวิ่งวนเข้าออกก็จะใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้าศูนย์ วินาทีนะครับ จากที่เราเห็นตัวเลขมาแบบนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่าการวิ่งวนเนี่ยมันจะทำให้เราฟื้นฟู เอช พี ได้เร็วกว่าอยู่เฉยๆหรือว่าอยู่ในวงปกตินั่นเองนะ เอาจริงๆนะทริคนี้มันก็มีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่าก็มีโอกาสได้ใช้เหมือนกันนะครับส่วนถ้าหากว่า เอช พี ของเราเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีนะครับ เหลือประมาณขีดแรกหรือว่าน้อยกว่าขีดแรกเนี่ย ผมแนะนำให้วาร์ปกลับไปเติมเลือดที่ฐานจะเร็วกว่านะครับ ซึ่งถ้าเรามาวิ่งวนอยู่ห่วงหนึ่งห่วงสองแบบนี้เนี่ยไม่ทันกินแน่นอนครับ วาร์ปกลับไปดีกว่านะ โอเคสำหรับสาระในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีสาระดีๆแบบนี้อีกเนี่ย ผมก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูที่ช่องนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครับ คัด